งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตข้าว โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนา
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูศรีวัฒนาสะศรีสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2505 เป็นบุตรของนายสมพร นางลำยองสุขพล สมรสกับร้อยตำรวจโทสมโชค สะศรีสุวรรณ มีบุตรด้วยกัน2 คน คือนางสาวพัชรพิษ สะศรีสุวรรณ และนายกวินพัฒน์ สะศรีสุวรรณ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดควนมณี อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านเขาแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิคชุมพร อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี และประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 โรงเรียนบ้านเชี่ยวเหลียง อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2535 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนบ้านทรายขาว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนชุมชนประชานิคม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนประชานิคม รวมอายุราชการทั้งหมด 38 ปี 3 เดือน 17 วัน
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
คุณครูวิภัทรพร สำราญอินทร์ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2505 เป็นบุตรของนายวาด นางพิน เมื่อยสุข คู่สมรส นายธานีสำราญอินทร์ มีบุตร2คน คือนางสาวณัฐประภัสสำราญอินทร์ และนางสาวณัชชานันท์สำราญอินทร์ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดธัญญาราม เขาสวนทุเรียน ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนบุญสมบัติวิทยา และโรงเรียนนาศักวิทยา ระดับปกส วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี ระดับอนุปริญญา พม.พิเศษมัธยม ศึกษาด้วยตนเอง และระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา
หลักธร
ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครู1ระดับ1โรงเรียนบ้านเลียบ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2529 ตำแหน่งครู2ระดับ2โรงเรียนวัดนาศัก อำเภอสวี จังหวัดชุมพร วันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2531 ตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 3 โรงเรียนบ้านห้วยรากไม้ และวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 ตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 7 โรงเรียนชุมชนประชานิคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนประชานิคม รวมอายุราชการ 41 ปี 5 เดือน 26 วัน ดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนชุมชนประชานิคม เป็นเวลาทั้งสิ้น 25 ปี 9 เดือน 15 วัน
ยานให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ระยะเวลา 28 ปี 3 เดือน 29 วัน ที่ข้าพเจ้าอยู่ที่ชุมชนประชานิคมนะคะ ข้าพเจ้ามีความสุขมากที่ได้ทำงานที่นี่ เพราะผอ.ใจดี มีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่เสมอ เพื่อนร่วมงานทุกคนมีความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน จะทำอะไรก็สำเร็จและงานออกมาดีทุกครั้ง ซึ่งในบางครั้งข้าพเจ้าอาจจะพูดจาไม่เพราะ พูดตรงเกินไปบ้าง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ข้าพเจ้ามีความจริงใจกับทุกคนค่ะ นอกเหนือจากการเรียนการสอนในห้องที่ข้าพเจ้าได้ทุ่มเทเต็มกำลังความสามารถแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้ฝึกสอนนักเรียน เข้าแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ เช่น พานของมั่น พานพุ่มสักการะ การจัดสวนถาดแห้ง ได้รับเหรียญทองระดับประเทศ ซึ่งนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียน ที่ข้าพเจ้าภูมิใจไปมากกว่านั้นคือ นักเรียนที่สอนเมื่อจบไปแล้ว ได้นำความรู้ที่ได้ ไปประกอบอาชีพ และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ก็ได้นำความรู้ที่ข้าพเจ้าสอน ไปปฏิบัติ ในกิจกรรมต่างๆ เรือจ้างลำนี้คิดว่าได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วค่ะ
ได้ชื่อว่าเป็นครู เป็นเวลา 41 ปี 5 เดือน 27 วัน ข้าพเจ้า ได้ทำหน้าที่ครู อย่างเต็มความสามารถ และสมบูรณ์แล้วค่ะ โดย สอนให้นักเรียน ได้รับประสบการณ์ตรงปฏิบัติจริง มีความรู้คู่ความสุข สนุกสนาน ผ่านโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ค่ายคุณธรรม ค่ายวิทยาศาสตร์ กิจกรรม1โรงเรียน1นวัตกรรม กิจกรรมโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนวิถีพุทธ ความภูมิใจคือ การที่ข้าพเจ้าได้พัฒนานักเรียน ให้เป็นคนดี มีความรู้ มีงานทำ ประกอบอาชีพสุจริต มีอนาคตที่ดี ในเวลา 26 ปี 9 เดือน ในครอบครัวชุมชนประชานิคม ซึ่งเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ การช่วยเหลือ ความหวังดีซึ่งกันและกัน ในการทำงานทุกอย่างต่างก็ช่วยกันทำอย่างมีความสุข สนุกสนาน และประสบผลสำเร็จทุกครั้งเป็นที่ประจักษ์ ที่สำคัญ มีผอ.อรุณกลิ่นทิพย์ขจร เป็นคนดี มีน้ำใจ เป็นห่วงเป็นใย ใส่ใจ ลูกน้องทุกคน เป็นอย่างดี และให้โอกาส ทุกคน ขอบคุณมากนะคะ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันท รมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร